หรืออะไรก็าตามซึ่งเป็นคู่ของใจเมื่อจิตทำท่าจะสงบไปแล้วมันมีอาการเคลิ้มๆลงไปเมื่อจิตมันลูบลงไปมีลักษณะเหมือนกระโดดจากที่สูงลงไปสู่ที่ต่ำลักษณะอย่างนี้ท่านเรียกว่าจิตตกผวังจิตมันเกิดความว่างขึ้นมาว่างจากสติที่จะควบคุมมันจะตัดกระแสะแห่งความรู้สึกที่เรารู้สึกอยู่ในปัจจุบันนี้ไปสู่ความรู้สึกอีกอย่างหนึ่ง คือความรู้สึกที่เป็นสมาธินั่นเองเมื่อในระยะแรกๆที่เราภาวนายังไม่ชำนาญสติสัมปชัญญะของเรายังไม่พร้อมเมื่อจิตทำท่าจะสงบลงไปแล้วจึงมีอาการวูบแล้วก็ตกใจตื่นขึ้น,นมาสมาธิก็ถอนอาการที่ขนลุกท่านั้นเป็นความตื่นใจที่เราได้จากการภาวนาทำให้เราเกิดปีติจึงทำให้ขนลุก ถ้าหากว่ารูปหายไปแล้วเวทนาสัญญาจะไม่ปรากฏเพราะเวทนากับสัญญามันอาศัยรูปเป็นที่เกิดถ้าหากว่ารูปหายไปแล้วเวทนาสัญญาจะไม่ปรากฏสุขทุกข์ไม่มีมีแต่อุเบกขาเวทนาสัญญาความทรงจำในสิ่งต่างก็ไม่มีในเมื่อรูปหายไปแล้วจิตจะเกิดความรู้อะไรขึ้นมาไม่ได้อาศัยสัญญาแต่หากเป็นภูมิจิตที่เกิดขึ้นมาในส่วนละเอียด ส่วนละเอียดซึ่งจกิตมีความรู้ขึ้นมานั้นคือตัวสังขารเมื่อโลภเวทนาสัญญาหายไปแล้วผู้ภาวนาจะมีความรู้สึกว่าสังขารยังเหลืออยู่วิญญาณก็ยังเหลืออยู่แต่วิญญาณที่ยังเหลืออยู่ในลักษณะของการรู้ยิ่งเห็นจริงนั้นอยู่ในลักษณะวิญญาณเหลืออยู่เฉพาะแต่ตัวรู้แต่ตัวกระทบไม่มี ถ้าหากในขณะนั้นจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นมาให้จิตรู้จิตก็ไม่มีอาการรู้ในทางวิญญาณเป็นแต่เพียงว่าตัวผู้รู้สามารถที่จะส่องกระแสไปรู้สิ่งที่ผ่านเข้ามาสิ่งที่ผ่านเข้ามาให้รู้เปรียบเหมือนกับว่าอยู่เอกเทศส่วนหนึ่งจิตตัวผู้รู้ก็อยู่ในลักษณะเอกเทศส่วนหนึ่งคล้ายๆกับมบนแยกกันออกเป็นคนละส่วน ไม่มีความสัมพันธ์กันทําไมมันจึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะเหตุว่าความรู้หรือสิ่งที่รู้ที่มันปรากฏการขึ้นมานั้นจิตซึ่งเป็นตัวสังขารจิตหรือเรียกว่าสังขารธรรมมันปรากฏขึ้นมาเป็นการปรุงของจิตส่วนละเอียดปรุงขึ้นมาด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้น จึงรู้สึกเสมือนหนึ่งว่าสิ่งที่ตัวปรุงขึ้นมาไม่ใช่เรื่องของตัวเองเป็นเรื่องอื่นมาปรากฏการให้รู้ให้เห็นอันนี้เป็นลักษณะของภูมิจิตที่เกิดภูมิความรู้อย่างละเอียดขึ้นมันจะมีตนสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่เหมือนกับที่กล่าวแล้วในเบื้องต้นซึ่งเรียกว่าถีติภูตังของท่านอาจารย์มั่นนั่นเองอันนี้คำถามที่ว่าตัวลูกขันนั้นจะเคลื่อนไหวได้ไหม อันนี้ตามปรากฏการที่ปรากฏผ่านมาโลภขันคือโลภนั้นมันไม่ปรากฏแล้วจึงไม่สามารถทราบได้ว่ามันเคลื่อนไหวหรือไม่ไม่เคลื่อนไหวเพราะในขณะนั้นโลภขันคือร่างกายนี่มันหายไปหมดแล้วยังเหลือแต่จิตตัวรู้กับสิ่งที่รู้อย่างละเอียดที่ผ่านเข้ามาไม่มีตนมมีตัวอันนี้ถ้าใครภาวนาถึงขั้นนี้ได้แล้วก็ ขอได้โปรดสังเกตและพิจารณาดูภูมิจิตของตัวเองแล้วจะรู้จริงเห็นจริงไปเองพ้ทีิภาวนามีภูมิจิตถึงขั้นนี้แล้วหน้าโลโมทนาใกล้จะสำเร็จแล้วเร่งๆเ,เขาเอาในปัญหาต่อไปข้อหนอึ่งจิตตอนที่จะทิ้งสมมติบัญญัติเข้าสู่ปรมัตินั้นมีสภาพเป็นอย่างไร ลักษณะของจิตที่เกิดภูมิความรู้ที่มันจะก้าวเดินไปสู่ภูมิขั้นแห่งปรมัติตเราพึงสังเกตอย่างนี้ถ้าอย่างเราทําสมาธิด้วยการพิจารณาอะไรก็ตามในขณะที่เราตั้งใจน้อมนึกพิจารณาโดยเจตนาโดยความตั้งใจโดยอาศัยภูมิความรู้ที่ได้จากตำรับตำราหรือได้เรียนมา เช่นอย่างเราอาจจะนึกว่าโลกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นต้นแล้วก็เป็นอบายให้จิตสงบลงไปสู่ภูมิความสงบภูมิสมาธิเพียงแค่ขั้นอุปจารสมาธิในเมื่อจิตสงบลงไปสู่ภูมิขั้นนี้จิตก็สามารถที่จะเกิดปฏิวัติเป็นภูมิโลขึ้นมาโลในแนวที่เราได้พิจารณามาแต่เบื้องต้นว่ารลกไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ความรู้อันนี้เกิดขึ้นมาเองโดยไม่ได้ตั้งใจในเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเจตกับความรู้ที่เกิดขึ้นนั้นสัมพันธ์เป็นอันเดียวกันเจตโลภก็อยู่ที่รูปอยู่โูภเวทนาก็อยู่ที่เวทนาความรู้ในขั้นนี้ยังมีสมมติบัญญัติรู้อะไรก็เรียกว่าอันนั้นเห็นเหตเช่นรู้รูปเห็นรลปก็เรียกว่ารูปรู้เวทนาเห็นเวทนาก็เรียกว่าเวทนา เห็นว่าโลกเวทนาสัญญาสังขารไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็จะมีภาษาสมมติบัญญัติว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วก็รู้เรื่อยๆไปอย่างนี้ในเมื่อจิตกำหนดดูตามความรู้ที่เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติซึ่งมีความสัมพันธ์กับจิตจนกว่าจิตจะรู้ซึ่งเห็นจริงลงไปแล้วยอมรับสภาพความเป็นจริง เมื่อเจตยอมรับสภาพความเป็นจริงแล้วจิตจะตัดกระแสแห่งความรู้อันมีสมมติบัญญัตินั้นให้ขาดตอนลงไปสู่ความว่างเมื่อจิตเกิดความว่างขึ้นมาแล้วในอันดับต่อไปจิตจะก้าวหน้าไปสู่ภูมิของปรมัติธรรมเมื่อภูมิความรู้อันใดเกิดขึ้นมาในขณะนี้ จะเกิดขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วจะไม่มีสมมติบัญญัติถ้ามองเห็นรูปสมมติว่าอาจจะเห็นนิมิตปรากฏขึ้นมาเป็นรูปเป็นเช่นอย่างเห็นร่างกายนอนตายเน่าเปื่อยผุพังติดก็จะอยู่เฉยๆไม่มีสมมติบัญญัติว่าอะไรแม้แต่เห็นรูปของตัวเองอย่างนี้ก็จะไม่ว่ารูปของตัวเอง เมื่อโลบเน่าเปื่อยผุพังลงไปสลายตัวลงไปในที่สุดจิตก็จะไม่มีสมมติบัญญัติเรียกอาการที่เป็นไปตามขั้นตอน <c oughs> เห็นเนื้อไม่ว่าเนื้อเห็นหลังไม่ว่าหลังเห็นกระดูกไม่ว่ากระดูกเห็นความสลายเปลี่ยนแปลงไม่ว่าความสลายเปลี่ยนแปลงเป็นแต่เพียงรู้เห็นอยู่เฉยๆไม่มีสมมติบัญญัติใดๆทั้งสิ้น <c oughs> อันนี้จิตเดินเข้าไปสู่ภูมิแห่งปรามัตถธรรม โดยไม่มีสมมติบัญญัติไม่มีตนไม่มีตัวไม่มีผู้หญิงไม่มีผู้ชายไม่มีคนไม่มีสัตว์ไม่มีจิตไม่มีสภาวธรรมไม่มีอะไรทั้งนั้นแต่หากว่าจิตผู้รล้ปรากฏเด่นชัดสิ่งที่รู้ก็ปรากฏการให้รู้ให้เห็นอยู่ตลอดเวลาอันนี้คือลักษณะของจิตที่ก้าวขึ้นไปสู่ภูมิแห่งปรมัต์ปัญหาข้อที่สองทำไมมรกแปดจึงมีปัญญาอยู่สองอย่างครับ มรรคแปดในเมื่อโมรมเจตของผู้ดำเนินมรรคยังไม่ประชุมพร้อมลงไปเป็นหนึ่งพวกสิยงทุกอย่างจะปรากฏมีอาการเช่นอย่างสัมมาทิฏฐิก็มีสัมมาสังกัปปะ สัมมาสังกประดำริชอบนี่ก็เป็นเรื่องของปัญญาสัมมาทิฏฐิก็เป็นเรื่องของปัญญาท่าน,นปัญญาในมรรคแปดนี่จึงมีสองมีสองโดยที่ในขณะที่มรรคแปดยังไม่ประชุมพร้อมลงเป็นหนึ่งที่ดวงจิตยังมีอาการอยู่แปดนั้นเป็นอาการของมรรคเมื่อประชุมพร้อมลงเป็นหนึ่งคือสมาธิไปรวมพร้อมอยู่ที่สมาธิ ความประชุมพร้อมของอริยามรรคแปดนั้นอยู่ที่สมาธิสัมมาสมาธิในเมื่อสัมมาสมาธิรวมลงเป็นหนึ่งแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นทีนี้อาการเกิดขึ้นของมรรคแปในเมื่อประชุมพร้อมลงแล้วเราจะนับอาการไม่ถูกเพราะถ้าหากว่ามรรคแปดนี้ยังแยกกันอยู่ตราบใดยังไม่สามารถที่จะปฏิวัติจิตไปสู่ภูมิจิตภูมิธรรได้เลย อย่างดีก็เพียงแค่ว่าทำให้จิตสงบเพียงนิดหน่อยเท่านั้นเพราะฉะนั้นผู้บำเพ็ญมรรคทั้งแปดเนี่ยบางท่านอาจจะหนักใจว่าทั้งแปดข้อนี่จะทำอย่างไรกว่าจะรวมได้ทั้งแปดข้อนี่เป็นหนึ่งจะไม่ต้องเสียเวลามากมายหรือการรวมเอามรรคแปดเนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วยการรักษาศีลให้บริสุทธิ์โดยเจตนาก่อน ประการที่สองพยายามทำความมั่นใจคือฝึกหัดใจให้เป็นสมาธิประการที่สามทำสัมมาทิฐิคือความเห็นชอบในการปฏิบัติว่าเพื่ออะไรเพื่อมุ่งผลแห่งความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเห็นจริงในสภาวัธรรมตามความเป็นจริงในเมื่อเีนก็บริสุทธิ์ความตั้งใจก็มั่นวัตถุประสงค์ของการภาวนาก็ไปในแนวทางที่บริสุทธิ์ เป็นอุบายที่จะทำให้จิตสงบลงเป็นหนึ่งซึ่งเรียกว่าสมาธิเมื่อสมาธิที่สงบลงเป็นหนึ่งเพียงแต่นิ่งอยู่เฉยๆอันนี้เป็นแต่เพียงมีสมาธิองค์เดียวเท่านั้นถ้าสติสัมปชัญญะยังไม่มีกำลังเพียงคอศรัทธาพระยังไม่เกิดวิริยะพระยังไม่มีสติพระยังไม่พร้อมสมาธิพระยังไม่เข้มแข็ง ปัญญาพระยังไม่มีกำลังที่จะรู้รอบจูที่จิตเจตก็ไม่สามารถที่จะประชุมพร้อมแห่งอริยมรรครวมเป็นหนึ่งได้ต้องพยายามที่จะต้องฝึกขัดสมาธิให้ยิ่งขึ้นในเมื่อมรรคทั้งแปดนี้รวมกันลงเป็นหนึ่งแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่หนึ่งไม่มีสองในเมื่อยังไม่ได้ประชุมพร้อมมันก็ยังมีการแยกกันเป็นสอง คำถามที่ว่าทําไมมรแปดปัญญาในมรแปดจริงมีสองก็เพราะเราไปพูดตามอาการในเมื่อเราทําจิตให้เป็นสมาธิประชุมพร้อมด้วยอริยามรแล้วสัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปปะรวมเป็นอันหนึ่งในเมื่อมันยังไม่ประชุมพร้อมมันก็ยังแยกอาการกันอยู่เมื่อประชุมพร้อมลงไปแล้วยังเหลืออยู่หนึ่งเท่านั้นเรียกว่าเอกาญโนมร เมือเอาาโโม่อเอกาโนมัคโคเกิดขึ้นแล้วสามารถจะปฏิวัติจิตไปสู่ภูมิจิตภูมิทรรได้ปัญหาข้อที่สามอย่างไรจึงเรียกว่าผู้ทรงยานกรุณาอธิบายญานที่หนึ่งสองสามอันนี้ความรู้เรื่องญานความรู้เรื่องยานโดยแยกประเภทนั้นหลวงพ่อขอยอมว่าไม่เคยสนใจ สนใจแต่เพียงแค่ว่าทำจิตให้สงบลงเป็นสมาธิสามารถที่จะเกิดปัญญาอย่างรู้สภาพความเป็นจริงของสภาวธรรมที่จะเกิดขึ้นกับจิตเรื่องแยกประเภทของยานต่างๆนั้นขอฝากเอาไว้ให้ท่านผู้ถามพิจนารณาเอาเองประการที่สี่ช่วยกรุณาเล่าเรื่องเล็กไหลด้วยครับ <c oughs> เรื่องของเหล็กไหลนี่เป็นวัตถุเป็นแร่ธาตุกายสิทธิ์อัตมาก็เคยผ่านสายตาครั้งหนึ่งที่เขาเอามาให้ดูมาอวดกันที่มองมองเห็นกันเนี่ยของคนนั้นถือมาว่าเหล็กไหลก็นี่ว่าเหล็กไหลอะไรทำนองนั้นแต่ส่วนมากมันจะเป็นโคตรเหล็กไหลหรือหินดำชนิดหนึ่งซึ่งมีลักษณะเหมือนกับเหล็กไหล เห็นดำชนิดนั้นเมื่อถูกน้ำพึ่งมันจะมีสีเขียวออกมาเหมือนปีกแมลงผู้แต่เหล็กไหลที่ธรรมาได้เห็นเนี่ยมันสมชื่อว่าเหล็กไหลกันจริงๆที่ได้เห็นก็เห็นโดยบังเอิญเห็นแล้วเราก็ไม่รู้ว่านั่นคือเหล็กไหลไปเห็นอยู่ในฟันกรามของคนโบราณที่เขาทำให้ลูกให้หลานเขาในเมื่อไปเห็นแล้วเจ้าของเขาบอกว่าถ้าท่านอยากได้ก็เอาซะ ก็หยิบออกมาเอามาแล้วมองเข้าไปมันเห็นมันมีวัตถุชนิดหนึ่งเป็นก้อนกลมกลมแล้วก็มีแสงมากระทบสายตาด้วยความอยากรู้จริงก็เอาไม้สีฟันเนี่ยไม่จิ้มฟันนี่แย่เข้าไปพอแย่เข้าไปยังไม่ถึงยังไม่ถูกยังไม่สัมผัสกับไอ้ก้อนโลหะอันนั้นก้อนวัตถุอัน,นั้นมันเลยวิ่งหนีไม้ไป วิ่งลึกเข้าไปเข้าไปในจนมองไม่เห็นทีนี้พอส่องไปส่องมาพอเผลอเผลมันก็กลิ้งตกลงมาที่อุ้งมือพอตกลงมาที่อุ้งมือแทนที่มันจะไหลลงไปในทางต่ํามันกลับวิ่งตัดอุ้งมือขึ้นมาตามข้อศอกซึ่งมันวิ่งขึ้นมาที่สูงโดยปกติแล้ววัตถุกลมๆนี่มันจะไหลมันจะวิ่งลงไปทางต่ําแต่นี่มันวิ่งขึ้นทางสูงได้แล้วก็ตกลงไปพื้นไม้กระดาน พอตกลงเพลินไม้กระดานก็ตะครบุบตะครบลงไปจะหยิบขึ้นมาด้วยมือสามนิ้วเนี่ยถ้าเป็นวัตถุอื่นมันก็ต้องติดมือขึ้นมาแต่อันนี้พอยกมือขึ้นมาแล้วมันไม่ติดมือขึ้นมาพอยกมือพรอนวัตถุนั่นขึ้นมามันจะวิ่งทันทีมันกลิ้งอยู่อย่างนั้นน่ะพอไปตะครบทับมันก็นิ่งพอหดนิ้วมือขึ้นขึ้นจะหยิบยกมือขึ้นมันไม่ติดพอพ้อนจากมือเมื่อไหร่มันวิ่ง ไล่ตะครุบกันลงผลสุดท้ายมันก็กลิ้งตกจากแผ่นกระดานลงไปไปถูกกับพื้นดินพื้นดินนั่นก็เป็น,เป,น,เ,ปนเป็นเป็นพื้นปูนซีเมนที่เขาเทปูนซีเมนไว้พอตกพักลงไปก็เห็นมันกลิ้งไปนิดหนึ่งแล้วก็หายวับไปกับตานี่ี่เหล็กไหลที่เคยเคยเห็นมาด้วยกับตาด้วยตาหลังจากนั้นก็เลยหมดความอยากได้เหล็กไหลก็เลยหาย ปัญหาข้อที่ห้าควรจะปฏิบัติจางไรกับเรื่องสารพระภูมิจึงจะชื่อว่าไม่งมงายการตั้งสารพระภูมินี่โดยส่วนมากหมอผู้ที่ตั้งสารพระภูมิบางท่านก็สามารถที่จะมองเห็นว่าเมื่อตั้งสารพระภูมิขึ้นมาแล้วผู้ที่จะมาอยู่สารพระภูมินั้นเป็นผีหรือเป็นเทวดา บางท่านก็รู้จักแต่ทําตามตำรับตำราแต่หารู้ไม่ว่าผีที่มาอยู่สารพระภูมิเป็นเทวดาหรือผีหัวกุดหัวขาดก็ไม่รู้ทีนี้การปฏิบัติต่อต่อสารพระภูมิเราเชื่อว่าสารพระภูมิในเมื่อมีสิ่งที่มาอยู่สิ่งนั้นคือสิ่งที่มีวิญญาณเป็นวิญญาณภูมิเทพระภูมิเทวดาหรือพระภูมิเจ้าที่พระภูมิเจ้าที่ก็หมายถึงพระ,ะคือหมายถึงเทวดานั่นเอง การปฏิบัติต่อท่านเหล่านั้นถ้าเราเอาสิ่งของไปเส้นไปสูงท่านกา็ก็จะเป็นอุบายไปผูกให้ท่านติดแน่นอยู่ที่สารพระภูมินั่นแหละเพราะในเมื่อเราไปปฏิบัติต่อท่านท่านก็ติดในความดีของเราท่านก็ติดนั่นอยู่ที่สารพระภูมิถ้าหากเราจะปฏิบัติให้ถูกต้องกันจริงๆพวกที่มาอยู่ตามสารพระภูมินี่เป็นวิญญาณชั้นต่ำ คอยอาศัยกินบุญจากบรรด์เราผู้มีชีวิตอยู่ถ้าเราทําบุญสนทานอย่างไรแล้วไปตรวจน้ําอุทิตส,ส่วนกุศลให้พระภูมิเมื่อพระภูมิได้อนุโมทนาแล้วก็บอกพระภูมิว่า,าท่านจะอนุโมทนาหรือไม่อนุโมทนาเราก็ไม่รู้ละแต่เราทําบุญแล้วเราอุทิศส,ส่วนบุญให้ท่านเมื่อท่านได้อนุโมทนาแล้วท่านจะพ้นจากความเป็นผีพระภูมิอาจจะไปเกิดเป็นเทวดาชั้นสูงขึ้นไปก็ได้ แต่การไหว้เนี่ยคนที่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสารณะที่พึ่งที่ระลึอกอยู่ในจิตในใจเนี่ยเราจะไหว้ลงที่ไหนก็ถูกพระเราทุกคนทุกแห่งเพราะเรามีคุณพระอยู่ในจิตในใจการไหว้พระภูมเพียงแต่เพียงแต่แสดงคารวะโดยที่เราถือว่ามีอะไรอยู่ที่นี่เพียงแค่นั้นไม่ทําให้ให้ให้เสียคุณพระรัตนารไหลเป็นการแสดงอ่า ความมีน้ำจิตน้ำใจนิดหน่อยเท่านั้นเหมือนเหมือนกับเราไหว้เพื่อนฝูงหรือพ่อแม่ไม่ขาดจากพระไตรสนณคมปัญหาข้อต่อไปที่ว่าทำบุญตักบาทพระในวันพระนั้นเพราะญาติมารับผลบุญนั้นจริงหรือไม่อันนี้เป็นความจริงและทำบันอื่นก็เป็นความจริงอีกเหมือนกัน ไม่เฉพาะแต่ที่ทำวันพระเท่านั้นที่ญาติเราจะมารับได้เช่นอย่างเราทำบุญบ้านวันใดวันหนึ่งก็ตามเมื่อเราตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ญาติพี่น้องพ่อแม่ที่ล่วงลับไปแล้วถ้าหากว่าท่านยังหวังพึ่งบุญกุศลที่เราทำอุทิศให้อยู่เราทำเมื่อไหร่อุทิศในท่านเมื่อไหร่ท่านอนุโมทนาแล้วท่านก็ได้รับส่วนบุญถ้าหากว่าท่านไม่ได้รับส่วนบุญอันนั้นก็เป็นของเราเอง มีปัญหาว่าการเพ่งพิจารณาร่างกายเพ่งพิจารณากระดูกการเพ่งพิจารณากระดูกนั้นถ้าเราจะเพ่งพิจารณาดูกระดูกโดยตรงให้กำหนดดูจิตของเราก่อนว่าจิตของเรามีความสัมพันธ์ในจุดไหนมากกว่าที่อื่นถ้าหากว่าจิตของเรามีความสัมพันธ์กับจุดนั้นมากเราก็เพ่งจิตไปที่ตรงนั้น แล้วก็กำหนดพิจารณาลอกหนังออกเถื่อเนื้อออกนึกให้ถึงกระดูกนึกกลับไปกลับมาด้วยด้วยความคิดคิดจนกระทั่งจิตของเราเชื่อมั่นลงไปว่ามีกระดูกอยู่ตรงนี้ในขั้นต่อไปเราจะบริกรรมภาวนาว่าอาัติอัติก็ได้แล้วก็จ้องจิตลงไปที่จุดนั้นเมื่อจิตสงบลงไปแล้วจะเกิดนิมิตเห็นโครงกระดูกในปัญหาต่อไปข,ขอกลาบเรียนถามว่าเวลานั่งสมาธินานๆแล้วรู้สึกว่า ขาเป็นเนบคาจะต้องเปลี่ยนอิทิยาบทหรือไม่อันนี้ขาเป็นเนบคานั้นเป็นของร่างกายเป็นพวกที่เกิดขึ้นจากกายทีนี้ถ้าหากว่าสมมติว่าเราไม่สามารถที่จะอดทนต่อไปได้เราก็เปลี่ยนเสียถ้าหากเราสามารถที่จะกําหนดจิตให้เข้าสมาธิได้อย่างฉับพลันทกขเวทนาคือความเจ็บปวดหรือขาเป็นเนบคานั้นมันจะหายไปในเมื่อจิตเกิดเป็นสมาธิแล้ว เพราะจิตสงบนําลงเป็นสมาธิแล้วทำให้กายเบาทำให้จิตเบาเวทนาดังกล่าวนั้นจะหายไปถ้าไม่สามารถที่จะระง,งับด้วยกำลังของสมาธิก็เปลี่ยนอิริยาบถนั่งในท่าใหม่ข้อสองเวลานั่งสมาธิเกิดความร้อนวูบวาบพร้อมกับสะดุ้งต่อไปจะทำอย่างไรความร้อนวูบวาบอันนี้มันก็เป็นอาการของทุกขเวทนาที่เกิดขึ้น แล้วในเมื่อเกิดร้อนวูบว่าขึ้นมมาแล้วก็เกิดสะดุง้งอาการสะดุ้งนั้นมันเกิดขึ้นหลายอย่างอย่างหนึ่งจิตทําท่าจะสงบลงไปแล้วเกิดสะดุง้งอีกอย่างหนึ่งเรานั่งตรงตัวอยู่ในเมื่อเผลอสติแล้วหลังมันก็ค่อยคดลงไปแล้วก็เกิดสะดุ้งขึ้นมาวิธีแก่ก็คือว่าพยายามทำบ่อยๆทำให้มากๆจนชำนิชำนาญแล้วสิ่งเหล่านี้มันจะหายไปเองเมื่อจิตสงบเป็นสมาธิ ปัญหานี้มีว่าเมื่อเพ่งพิจารณาสุขเวทนาเรื่อยๆไปจนในที่สุดไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรจิตเกิดความรู้ขึ้นมาเนิดเ,เกิดความรู้ขึ้นเกิดความรู้ชนิดหนึ่งขึ้นในจิตว่าสุขที่เราได้อยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่สุขอย่างแท้จริงอันนี้เป็นความรู้ของจิตที่เกิดขึ้นสุขทุกข์ที่เราได้อยู่ แค่อย่างชีวิตความเป็นอยู่ที่เราว่ามีความสุขความทุกข์อันนี้มันไม่ใช่าความสุขอันนี้มันไม่ใช่สุขที่แท้ทีนี้ในเมื่อจิตสงบลงไปบ้างแล้วได้รับความสุขในสมาธิในเมื่อจิตมีความสุขในสมาธิซึ่งเป็นผลที่เกิดมาจากปีติอันนี้เป็นความสุขที่เกิดจากสมาธิเกิดจากาเกิดจากเกิดจากปีติ ทีนี้สุขที่เกิดจากปีตินี้มันก็ยังไม่ใช่สุขที่แท้จริงในบางครั้งถ้าจิตหมดกำลังของปีติมันก็เกิดทุกข์เป็นเรื่องของธรรมดาของจิตในเมื่อภาวนาลงไปแล้วมันเกิดปีติเกิดปีติแล้วก็มีความสุขมีความรู้สึกสุขในจิตในเมื่อจิตมีความสุขจิตก็คล้อยต่อความสงบดาเนินสู่ความสงบเรื่อยไปจนจิตละเอียดสงบลงไปจริงๆ ในเมื่อจิตสงบลงไปจริงๆแล้วสุขที่ปรากฏในจิตมันก็หายไปยังเหลือแต่ความไม่มีสุขไม่มีทุกข์คือความเป็นกลางๆความเป็นกลางๆไม่มีสุขมีทุกข์แล้วจิตสงบนิ่งอยู่นั่นแหละท่านเรียกว่าเอกคตากับอุเบกขาในเมื่อจิตบรรลุถึงความไม่มีสุขไม่มีทุกข์จิตสงบเป็นหนึ่งมีแต่เอกเอกคตากับอุเบกขาลักษณะที่ปรากฏก็คือความบ้างของจิต จิตมันบ้าง,างสงบนิ่งบ้างสว่างอยู่ไม่มีความรู้สึกนึคิดว่างจากความสุขว่างจากความทุกข์ยังเหลือแต่ความเป็นกลางเป็นธรรมชาติของจิตที่จะเป็นเช่นนั้นถ้าเมื่อจิตมันว่างอยู่อย่างนั้นเมื่อมันว่างอยู่พอสมควรแล้วถ้าหากว่ามันจะมีภูมิปัญญาเกิดขึ้นมันก็จะปรากฏมีสิ่งให้รู้เกิดขึ้นมา สิ่งที่ให้รู้นั้นมันเกิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติในเมื่อมีสิ่งรู้เกิดขึ้นมาจิตก็จ้องดูอยู่ที่สิ่งนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมานั้นคือความเกิดแต่ความดับซึ่งเราใช้คําว่าเกิดดับเกิดดับปรากฏขึ้นในจิตที่นี้เกิดดับเกิดดับปรากฏขึ้นในจิตนั้นคือลักษณะของพระไตรลักษณ์ปรากฏในจิตถ้าหากว่าจิตยังไม่มีปัญญาแกก็รู้เพียงแค่ว่าเกิดดับเกิดดับเกิดดับคืออะไรแกยังไม่รู้ ในเมื่อแกรู้อยู่เพียงแค่เกิดดับเกิดดับแกถอนออกมาจากสมาธิแกก็ได้แค่ขั้นสมถะแต่ถ้าแกมีปัญญาไปหน่อยหนึ่งดูเกิดดับเกิดดับแล้วก็รู้ซึ้งลงไปซซ้งลงไปในขนาดที่รู้ซึ้งนั้นความรู้อันนั้นจะไม่ปรากฏว่ามีอนิจจังทุกขังอนัตตามีแต่เกิดดับเกิดดับแต่ว่าจิตสามารถรู้ทั่วไปโดยอัตโนมัติคือมันเข้าใจซึ้งลงไปแต่มันยังไม่ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาก่อน ทีนี้มันดูเกิดดับเกิดดับเกิดดับ,ดดบพอมันไหวตัวออกจากสมาธิพับพอเกิดมีความรู้สึกนึกคิดได้มันจะอ้อความไม่เที่ยงมันเป็นอย่างนี้หนอคคำว่าจิตว่างอยู่เลิกๆลือเคยจิตหลุดพ้อนอันนี้เป็นจิตหลุดพ้นจากอารมณ์สัญญาอารมณ์ภายนอกแต่ถ้าหากว่าจิตนั้นมีการปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดก็เป็นจิตหลุดพ้นจากอารมณ์ และเป็นจิตหลุดพ้นจากกิเลสแต่ถ้ามันว่างาบ้งมันก็หลุดพ้นอยู่เฉพาะในขณะที่อยู่ว่างๆถ้าว่างาบ้งแล้วออกมามารู้อะไรไม่มีอาการของจิตขึ้นความยินดีไม่มีความยินร้ายไม่มีความรักความชังไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในเบญจขันไม่มีอันนี้มันก็เป็นจิตหลุดพ้นแต่ถ้าออกมาแล้วมันเกิดมีกิเลสความยึดมั่นถือมั่นในเบญจขันอยู่ รูปยังเป็นของเราเวทนายังเป็นของเราในความรู้สึกอยู่อันนั้นจิตมันหลุดเฉพาะในขณะที่อยู่ว่างๆเป็นวิขำพนะปะหานระงับกิเลสด้วยกําลังฌานคือสมาธิเมื่อออกจากสมาธิแล้วก็ยังมีกิเลสอยู่อย่างเก่าทีนี้ถ้าถ้าถ้าเราทําจิตได้ดังอย่างนี้แล้วเราทําบ่อยๆบ่อยๆบ่อย,อย,อย,อยความว่างๆนี่มันจะสะสมกําลังขึ้นมาแล้วมันจะเป็นความว่างตลอดการ แต่ความว่างของจิตในขั้นนี้มันมีอยู่สองลักษณะลักษณะหนึ่งนั้นจิตว่างจากความอาจะว่างจากอารมณ์คือไม่มีอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดจิตไปตกกระแสะแห่งความว่างแล้วก็ว่างอยู่เฉยๆว่างอีกอย่างหนึ่งนั้นในเมื่อจิตว่างแล้วเกิดความรู้ขึ้นมาแต่ไม่ยึดถือไม่ติดในสิ่งนั้นอันนี้เป็นการว่างจาก กิเลสคือความยึดถือในอารมณ์เป็นการปล่อยวางอารมณ์ของจิตเพิ่งเข้าใจความว่างของจิตในลักษณะสองอย่างดังที่กล่าวมาเออคำพอสมควรแลนะ้วเนาะมันจะหมดปัญหาแล้ว